สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟดีเช่นเคยค่ะ เย้แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ วู้ฮู้
โอ้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
อ้าว
เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าตกจากที่สูงนะคะ จะได้ของ OP ค่ะ
อือฮะ
อุ้ยโอเคไปลองตกจากที่สูงให้ดูหน่อยสิว่ามันจะได้อะไรบ้างอ่ะ
ไม่ว่างกันอะไรเป็นคนฮอตเนี่ยดูดิว่าคนลุมคุยด้วยสองคนเนี่ย
เฮ้ย ขอไปตกเองก็ได้นี่ไต่เถาวัลย์เลยทุกคนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไต่เถาวัลย์ไม่ขึ้นเฮีย อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะอ๋อมันต้องเกิน 5บล็อกนะทุกคนต้องเกิน5บล็อกนะลองดูนี้
สูงไม่พอหรือเปล่า
ว้าว
นี่ไงดอกละ
ได้เป็นบล็อกเลยอ่ะแล้วก็ชุด netherite โอเคค่ะซึ่งการแข่งขันของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด2รอบนะคะทุกคนรอบแรกนะคะก็คือแข่งนับแร่ตามจำนวนนะคะซึ่งเราจะให้เวลาในการฟาร์มนะคะทั้งหมด12นาทีนะคะทุกคนแล้วก็รอบที่2นะคะก็จะเป็นแข่งต่อสู้นั่นเองโอเคพร้อมเปล่า
พร้อมเสมอ
พร้อมหรือเปล่าจ้าเดี๋ยวเขาเอาของมา drop ไปตรงนี้ก่อน ฮึบฮึบฮึบโหแล้วแบบแรกคือแบบ drop เป็นบล็อกเลยนะโหดเกิน
โอ้ย
มาเราจะมาเริ่มสตาร์ท <laughs> โอเคเขาเตรียมสตาร์ทแล้วเหรอ
<coughs>
เดี๋ยวเธอเตรียมสตาร์ทอันนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ
อะไรหรอ อ๋อทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้โห เฮ้ยเขาไปข้างล่างได้ไหมน่ะมันถึง5บล็อกไหมน่ะเอ้ยได้อยู่มาเราจะนับเวลาแล้วนะ3
ยังไง
2 1เริ่มได้ไปแล้วไปก่อนนะครับผมอุ้ยเมื่อกี้ยังไม่ถึง5บล็อกแต่มันเอ้ยมาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ
ไม่ถึง เออทำไมอันนี้ไม่ถึง 5 โมงแล้วได้อ่ะ
มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับไม่รู้เหมือนกันอ่ะอืดอืดผมไต่ตกอย่างเดียวจะอ้าวแล้วดันไปเกี่ยวกับไอ้เถาวัลย์เฉยเลยทุกคนแล้วมันก็ไม่ตกไม่เจ็บไงขอไต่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 หน่อย เอ้ย
คือบางทีมันยังไม่ต้องเจ็บอ่ะมันขึ้นมามันได้ของเลยอ่ะ
ใช่เหรอเอ้ยไม่รู้เหมือนกันอะนะอันนี้ก็อยู่ที่คนเขียนอะไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่าหรือว่ามันแจกกันวะเธอแบบสมมติเธอเจ็บเขาก็ได้ด้วยอะไรเงี้ย เกี่ยวไหม เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะได้ไหมล่ะ
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันเอ้ามันไม่ถึงอ่ะโอ้ทุกคนมันไม่เจ็บเลยอ่ะ
เนี่ยบางทีมัน บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ทางนี้ก็ขึ้นอันเดียวกัน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ้ารู้สึกว่ามันจะ drop ของรวมกันวะเธอ <laughs> ไม่รู้แล้วทุกคนใช่เมื่อกี้มันเด้งเข้าตัวเขาไหนเธอลองกระโดดลงดิลองกระโดดลงดิอะลองกระโดดลงมาอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ได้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 ไหนลองดิไหนลองดิลองดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วแสดงว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ที่อยู่เฉยๆเธอก็ได้อ่ะ โกง นี่ไงเมื่อ กี้เราได้ จะตาย ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้เมื่อกี้เราไม่ได้
เอาไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่ได้
เออ
<laughs> โดดจนตายเลยเหรอเกินอันนี้เธอได้ของปะแบบเธอต้องสังเกตพวกแร่มันจะ drop เข้าในตัวหน่อยอ๋อไม่ได้ไม่ได้งั้นก็ไม่เกี่ยวงั้นก็ของใครของมันแหละไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ได้ อืม
เอออุ้ยเจ็บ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 จะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ
หรือว่าของมันดรอปดี
เออใช่อาจจะใช่อาจจะเกี่ยวว่าของ drop ดีเลยเราเก็บของก่อน เอ้ยเขาเก็บกล่องผิดเขาไปเก็บกล่องด้านขวาไม่โทษกันใช่ไหม
ฮะ
ของเขาอยู่ด้านขวานะโอเคโอเค
ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนมาสไตล์แล้ว
โอเคโอเคไปต่อครับผมฟาร์มกันต่อเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีนะจ๊ะ10 นาทีนะจ๊ะ เฮ้ยเอ้าเนี่ยรอบนี้ตกลงมาแต่ไม่ได้ของคืออะไร เฮ้ยรอบนี้ตกลงมาได้
คือคนกากนับไอ้นี่ด้วยใช่ไหมไม่เท่าไหร่อ่ะ
มันสุ่มนี่นามันสุ่มนี่นา มันสุ่มนี่นานับเก็บไปเลย เฮ้ยมารัวๆเลยมารัวๆเลยขอแบบของโหดๆ drop เป็นบล็อกเลย drop เป็นบล็อกเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยมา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 เฮ้ยโอเคมาต่ออุ้ย ขอละกันตรงเนี้ย <laughs> ไม่แล้วไม่ได้แกล้งโอ๊ย มีคนตีมีคนตีพี่ขวัญ โอ้ยกดผิดอ่ะ
เนี่ยบางทีมันไม่ได้ทำไมวะ
กดผิดอ่ะทุกคนดันไปกดวาง เดี๋ยวเราเก็บของก่อนเราเก็บของก่อนเราเก็บของก่อนพอดีว่า ของมันก็แบบเยอะเกินอ่ะมันก็เยอะเกินไปอ่ะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเราไปขึ้นที่อื่นละตรงนี้ก็ตะขึ้นตรงนี้ก็
ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ตะ ตรงนี้ก็ตะเอ้าอยากแย่งไม่ได้หรอ เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยเราเหลือเวลาอีกประมาณ9 นาทีนะจ๊ะทุกคนเฮ้ย อ่ะอีกสักทีตายไปเก็บของด้วยยังไม่ตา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 ยไม่ตายไม่ตาย เอ้ย
ทำไมดาบเอฟเฟกต์ไม่ค่อยเก่งเหลือกี่นาทีนะ
เฮ้ย9 นาทีกว่าๆเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บของก่อน เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกอีกทีแล้วกันนะดาบอันไหนดีกว่าตอนนี้คือแบบยัดใส่กล่องให้หมดก่อน <laughs> ไปแล้วมาแล้วฟาร์มกันต่อนะจ๊ะ ฟาร์มกันต่อมันชิลจังเลยอ่ะทุกคนคิดดูดิถ้าเราแบบเล่น Survival เอาชีวิตรอดแล้วแบบเราก็แค่ตกแบบเจ็บแค่นั้นแล้วได้ของโหดอ่ะ สบายเกินใช่ปะสบายเกิน
แน่จริงก็ไปใช้ในนี่ดิ hardcore
โอ้ก็ตายดิอ๋อแต่มันก็ได้อยู่นะมันก็ถือว่าคุ้มนะเธอสมมติเราก็ใส่แบบชุดป้องกันหน่อยแล้วเราก็มานั่งโดดแล้วก็ดูเลือดอ่ะมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอ่ะ
เออเอ้ยอ่ะ
เออ
มีคนแย่งเตียง
มีคนแย่งเตียงเหรอเดี๋ยวทับเช้าให้
มีคนขโมยเตียงช่วยด้วย
ทับเช้าให้แล้ว
จะไปทุบอะไร
โอ้ยโอ้ย
ทุบเธอ
โอ้ยอย่าไปทุบเตียงโอ้ย ตายตายเฮ้ยมีคนทิ้งของเรี่ยราด
<laughs> ไม่ทิ้งใจเธอซะหน่อย
แย่จริงๆ แย่จริงๆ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 
โอ้โหดอกเยอะจัด แต่ แต่เธอได้โทเทมไหมไม่ดับไม่ drop โทเทมเลย
ไม่เห็นนะไม่เห็นเหมือนกัน รอบต่อสู้เราเนี่ยต้องเลือกเยอะนิดนึงนะทุกคนดาบที่พี่ได้มันดีหรือเปล่าคือพี่ไม่ได้ดูเลยอะเอาจริง
เราว่ามันมีโอกาส
พี่แบบยัดเข้ากล่องอย่างเดียวแหละ
มันมีโอกาส
เฮ้ย
drop กับไม่ drop เว้ย
อาจจะใช่อาจจะใช่อาจจะใช่
เดา เพราะว่ามันไม่ได้ทุกครั้งเลย
นี่เหลือ7 นาทีแล้วนะเหลือ7 นาทีแล้วนะ
น้องไง
ก็แล้วไงอ่ะบอกเลยว่าใครตกจากที่สูงบ่อยกว่าก็มีโอกาสชนะน่ะ
ผมว่าผมชนะ
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
แต่ไม่เก็บของเหรอ
เฮ้ยไม่เก็บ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  เฮ้ย
แกล้งกันได้ปะ
เหลือเลือดดวงครึ่ง ตายละ อะไรอะไร มีสิทธิ์อะไรจะมาแกล้งหืมมีสิทธิ์อะไรจะมาแกล้งหืมมีสิทธิ์อะไรจะมาแกล้งครับ อุ้ย
มีดิครับ
ตอนนี้คือแบบว่ากล่องอะเอาอ้าย เธอมาตัดเถาวัลย์เขาเหรอ ไอโอเค
ใครตัด
เถาวัลย์เขามันหายไป
ไอ้ยอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเขาเล่นอยู่เขาปีนอยู่
ไม่ไม่ ไม่ เถาวัลย์หายไปเธอไม่แกล้งเขา
ได้อะไรอ่ะ ใช่อะไรอ่ะ
ได้ชุด netherite ครบเต็มเซตอะมันก็จะขึ้น achievement อันนี้ให้ เธอแกล้งเขาเนี่ยเถาวัลย์ที่เขาปีนอยู่อะเนี่ยน้องๆดูมันขาดไปไหนเนี่ย
<laughs>
มันขาดไปไหนถามก่อน
ใครแกล้ง ไปหายเองหรือเปล่าหรือจำผิดที่
อ๋อจำผิดที่สงสัยจำผิดที่แหละไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ย
<laughs>
อะไรอะไรอะไรฮะไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน
<laughs>
ไม่ต้องปีนโอ๊ยตาย โอ๊ยของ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 เก็บของเก็บของเก็บของ
เฮ้ยไม่เจ็บไม่ได้เหรอ เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ
อะไรไม่ได้
ไม่ได้ของ
นะ เถาวัลย์ไม่สูงเปล่า
ไม่สูงบ้าเลยโคตรสูงเลยเนี่ย
มันอาจจะแบบโดน อีกเถาวัลย์หนึ่งแล้วมันไม่เจ็บอะเปล่า
เจ็บโคตรเจ็บเลยเนี่ยโดนสามทีสี่ทีจะตายห่าแล้วเนี่ย
<laughs> ตายว่ะเฮ้ย
โอ้
เหมือนว่าของเต็มมันจะไม่เข้าเวลาเราไอ้นั่นมันไม่เข้าให้เราด้วยนะเนี่ยโอ้โหไม่น่าเลยทุกคนทิ้งของแล้ว
ยจริงเลย You are the only one I ever love
เขาร้องเพลงอะไรของเขาอ่ะ
เอ้า
ชุดไม่ดีเลยชุดไม่ดีเลย
เพลงผัวเธอไม่ใช่
เฮ้ยใครผัวเขาเดี๋ยว ชุดไม่ดีเลยชุดไม่ดีเลย
จัสตินเบบี้อ่ะ เอาลืมไปเขามีเมียแล้ว
เหลือเวลาอีก4 นาทีนะคะเฮ้ยเฮ้ยเขาได้โทเทม
เอ้ยจริงเหรอ
เอ้ ยโคตรโหดอ่ะ
ผมว่ายังไงผมก็ชนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงคุณรู้ได้ไง
เรื่องการต่อสู้อ่ะ ผมมั่นใจอยู่
อ่ะเฮ้ยคุณรู้ได้ไงก่อนคุณรู้ได้ไงก่อนคุณคิดว่าคุณจะชนะผมเหรอ
อืม
คุณคิดว่าคนอย่างคุณโอเคโอเคจะชนะ kncrazy อย่างนั้นเหรอ
แน่นอน
เฮ้ยอุ้ยโทเทมอีกอันหนึ่งแล้วโคตรโชคดีเลย
ใจดี เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย
ไม่มีโทเทมเลย
ไม่มีโทเทมดิใครเขาจะไปมีหรอกมันไม่ได้ drop นี่
ร้ายกากกว่าเขามีว่ะ
อย่ามาพูดเถอะมันไม่มีโทเทมตบเลย
<laughs> รู้ได้ไงเดี๋ยว
มันไม่ drop มันไม่ drop
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
มันไม่ drop อย่ามาพูดมันไม่ drop ฮัลโหล
เดี๋ยวเราสู้เดี๋ยวก็รู้ เราสู้เดี๋ยวก็รู้เราสู้เดี๋ยวก็รู
มันไม่ drop ค่ะคุณมัน้ไม่ drop ค่ะคุณ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ก็เขาเห็นแล้วมันไม่ drop ค่ะคุณ
สู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เอ้ย
พูดเยอะพูดเยอะเจ็บคอ
เร็ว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 เฮ้ยแต่คือแบบไม่มีที่เก็บของแล้วว่ะไปก่อนเร็วเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้
เวลาจะหมดแล้วสิเหลือกี่นาที
วเหลือ25 วินาที เวลาจะหมดแล้ว ขออีกสัก2 รอบ อ่ะขอแร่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  เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเร็ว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  เฮ้ย เร็ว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  หมดเวลาครับผมหยุดครับหยุดครับ
แล้วตกพอดีอ่ะนับไหม
เออได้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 โอ้โห <laughs> ขอเบิกกล่องใหม่แล้วกันนะ
นับจำนวนนะไม่ได้นับแต้มนะ
ใช่นับตามจำนวนครับผมใครจำนวนเยอะกว่าก็เป็นผู้ชนะนะครับ
จะมี 11 2 3 4จะมี14ช่อง
แต่โอเคมี 2 แถว3โอ้โหเคชนะแล้ว
เขามี เขามี20แถว
ใช่คือ20แถวของเธออะเธอเยอะกว่ายังไงเขาก็แพ้เขาแพ้ว่ะ อ้า
อ่า <laughs>
ผมแพ้
อ๋อ
เป็นไปได้ไงเนี่ยผมแพ้โอเครอบนับแรกน่ะ
เออ
แต่รอบต่อสู้ผมบอกเลยผมไม่แพ้คุณแน่
แล้วจะเก็บลูกธนูทำไมก็ไม่รู้ไม่มีลูกธนู
<laughs>
ไม่มีธนู
ไม่มีธนู
เฮ้ยเขาลืมไปอ่ะเขามีอันนี้ด้วยเดทไรเขาลืมใส่
เออชนะไปแล้วไม่ต้องมาใส่หรอกเอาจริง
ปวดกัน สามสองขี้โกงไปกินช้างอ่ะดึงเวลาเริ่ม
เริ่ม โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีกันไฟดีนะ
ติดไฟหน่อยละกันติดไฟหน่อยละกัน
ดีนะ ใส่กันไฟมาเตรียมไว้อ่ะมันรู้ไอ้นี่มันเหลี่ยม <laughs>
<laughs> อันนี้มันเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมจริงวะเหลี่ยมเตอะเลย เหลี่ยมเตอะ เหลี่ยมเตอะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ก็มาดีครับน้องๆ ก็มาดีครับน้องๆผมทำอุปกรณ์นะผมทำอุปกรณ์นะมาดิน้องๆ
อุ้ยอุ้ย ว่าใช้ดาบเพชรสู้ด้วย เขาทิ้งดาบเพชรไปหมดเลย <laughs>
น้องๆน้องอุ้ยน้องน้องตีพี่ลงไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> อะไรอะไรอะไร
ว้ายน้อง
อะไรอะไร
น้อง
อะไรอะไร
น้องน้องน้องอย่าทำพี่น้อง
<laughs> อะไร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 
น้อง น้องอุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไรเอออะไร
อุ้ย อุ้ย
อะไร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 
อุ้ย โอ้ยตีไม่โดน
อะไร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 เฮ้ยอะไรอะไรเอ้ยได้เวลากินแอปเปิลลูกสุดท้ายวู้ฮู้มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
ผมกินก่อนนะผมเสียเปรียบนะเนี่ย
ว้าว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 ดีเธออะดีนะตอนที่เขาไม่มีดาบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
knockback อะไม่งั้นเธอเพเขาเป็นแล้ว เออเออเออ
เออ เออ
เออเออเออเอาดิเอาดิ
โอ๊ยตก
เอา เอา เอาหนีไม่ได้แล้วเอามาดิมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีไม่ได้แล้วหนีอ้า
มา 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 <laughs>
อะไรนะครับเนี่ยทำไมผมไม่ชนะรอบต่อสู้เลยอ่ะ
ขนาดแบบดาบไม่มี knockback นะเนี่ยแต่ว่าเกราะน่ะมีทอนสองงา
อ๋อเขาเลือกแบบเกาะสะท้อนมาอีกแล้วอะทุกคน ของเราไม่เลือกเกาะสะท้อนมาเราเน้นแบบว่าป้องกันไฟอะไรอย่างงี้เพราะกลัวคิดว่าเขาจะใช้ดาบไฟ
มันมีอยู่แล้ว protection IV ทุกอันน่ะมีหมวก
จ้าจ้าเฮ้ยของอย่างโหดเลยอะพี่พีของโหดมากอะ
เฮ้ย เขาไม่ได้หยิบ protection เอ้ยเขาไม่ได้หยิบกันไฟมาแต่ว่าโดนไฟแล้วไม่เป็นไรงง
ก็น่าจะมีชุดเธอที่มันน่าจะมีบางอันที่มันใส่แล้วติดไอ้ติดกันไฟอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ สักอันหนึ่งอะ
ไม่มีอ๋อมีไฟ resistance จากอันไหนไม่รู้อะ
ก็ใช่ไงก็นั่นแหละอ๋อ
แต่ดูในชุดมันไม่มี
อ๋ออ๋ออ๋อแอปเปิลทองไงแอปเปิลทองมันกันไฟ
อ๋อเออก็นั่นแหละอ๋อใช่นะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนเท่ากับว่าวันนี้นะคะพี่พีก็ชนะขาดลอยไปเลยนะคะพี่ขวัญก็แพ้
โอ้ยไม่มีรอบไหนที่พี่ขวัญชนะต่อสู้ <laughs> แบบอัตราชนะสูง
<laughs> โอเคโอเคก็ตามนั้นแหละ โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย